พี่มดไปกินข้าวกัน จะบ่ายโมงแล้วอ่ะคนอื่นเขาไปกินกันหมดแล้วอ่ะไปกินข้าวกันนะ
แป๊บนึงงานใกล้เสร็จแล้วล่ะ
หุยข้าวที่เรากินไม่ทันน่ะ ไปกันเลยเหอะ พี่มดวันนี้น่าสนใจอ่ะ เราเข้าไปดูกันไหม
อืมไม่เอาอ่ะ ฉันต้องรีบไปทำงาน ไปเถอะเร็ว งานเพียบเลยเร็ว
พี่มดเย็นเนี้ยเลิกงานแล้วอ่ะ
อืม
ไปปาร์ตี้บ้านกิ๊กกัน กิ๊กมีอะไรเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
ไม่บอกหรอก พี่ต้องไปก่อนแล้วกิ๊กถึงจะบอก อ้าวพี่มดทำไมมาสายล่ะ
เพิ่งเคลียร์งานเสร็จน่ะ
อันนี้นี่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 อืม
ไหนบอกมีเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
พี่จำแมทธิวที่ฉันเคยเล่าให้ฟังได้ป่ะ
อืมจำได้ ทำไมอ่ะ
เขาขอฉันแต่งงาน
เฮ้ย จริงอ่ะ ดีใจด้วยแล้วแต่งเมื่อไหร่
อีกสามเดือนแต่เนี่ยฉันว่าเดือนหน้าฉันก็จะลาออกแล้วแหละเพราะว่าฉันต้องไปหาครอบครัวเขาที่อังกฤษอ่ะ
อ่า
กิ๊กไม่อยู่เนี่ย พี่ต้องหาคนมาดูแลนะอย่ามัวแต่ทำงานนะรู้หรือเปล่า
ดีใจด้วย
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวกิ๊กขอตัวไปหาเพื่อนแป๊บนึงนะ
อืม
ผลจากการเอ็กซเรย์นะครับ คนไข้กระดูกสะโพกหักครับ
ทำไมลมแค่นี้อาการถึงรุนแรงนักล่ะคะ
คนไข้มีอาการโรคกระดูกพรุนครับ สาเหตุน่าจะเกิดจากทานอาหารที่มีแคลเซียมไม่เพียงพอ หรือไม่ก็ออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอ หรือไม่ก็อาจจะมีการดื่มชากาแฟมากเกินไปครับ ในกรณีที่ร้ายแรงที่สุด อาจจะไม่สามารถกลับมาเดินได้
พี่มดเป็นยังไงบ้างพี่
อืม ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
แล้วคนดูแลที่กิ๊กหามาให้ล่ะ โอเคไหม
อืม มาพอดีเลย ต้อม นี่พี่กิ๊ก
ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะ กิ๊กจะได้สบายใจ พี่มดไปกินข้าวกันนะไปอุ้ยทำไมวันนี้มาแปลกอะปกติต้องล่ายาวกว่าจะอัญเชิญออกไปได้
ไปเหอะหิวแล้ว
พี่มดบูธนี้น่าสนใจอะเราเข้าไปดูกันนะ
สวัสดีค่ะ ดูก่อนได้ค่ะ นี่โบรชัวร์ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมแคลเซียมค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราเป็นโรคกระดูกพรุนอะ
ทางเรานะคะมีเครื่องตรวจมวลกระดูกนะคะ สามารถตรวจได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ สนใจไหมคะ
ลองไหม สนใจค่ะ
จริงๆนะคะกระดูกคนเราเนี่ยจะต้อง
พี่มด
หืม
เดี๋ยวเลิกงานเย็นเนี้ย ไปปาร์ตี้บ้านกิ๊กนะ กิ๊กมีเซอร์ไพรส์ด้วย
ไปสิ
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้นะ
จ้ะ
อ้าว พี่มด
ไหนมีอะไรจะเซอร์ไพรส์เหรอ
ฉันกำลังจะแต่งงาน
กับหนุ่มอังกฤษคนนั้นใช่ไหม
พี่รู้ได้ยังไงอะ
อ่ะ ก็เธอเล่าให้ฉันฟังทุกวันนะใครก็รู้อะ
เขิน
ไหนๆก็ไหนๆละยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเฮ้ยวันนี้ต้องฉลองแล้ว ไปฉลองกันสักหน่อยเร็ว
เดี๋ยว
เร็ว
อะไรเนี่ย
มาเลย เพราะชีวิตจริงตัวคุณไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ เริ่มดูแลกระดูกของคุณตั้งแต่วันนี้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในวันข้างหน้า